อินโดนีเซีย ประเทศกลุ่มอาเซียนที่มีจำนวนประชากรมากที่สุด จำนวนประชากรกว่า 243 ล้านคน ทำให้ประเทศอินโดนีเซียเป็นที่น่าจับตามองของบรรดานักธุรกิจและนักลงทุน เป็นที่ตั้งของสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียน และมีการเติบโตทางเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน
Gerakku berani melawan waktu. Aksiku buat lemah jantungmu hingga biar detik terkeluh. Daerah ini telah terpatri dalam murah sendi naluri hati mengalir dalam diri harakiri ku berani.
อินโดนีเซีย เป็นประเทศหมู่เกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลก มี 17,508 เกาะ มีผู้คนอาศัยอยู่ 6,000 เกาะ พื้นที่ประมาณ 10 เท่าของประเทศไทยรวมพื้นที่ทะเล เป็นประเทศอิสลามที่ใหญ่ที่สุดในโลก ประชากร 80% นับถือศาสนาอิสลาม แต่อินโดนีเซียประกาศตนเองว่าไม่ได้เป็นรัฐมุสลิม สินค้าไทยที่ส่งออกไปยังอินโดนีเซียได้แก่ ยานพาหนะ เคมีภัณฑ์ เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องรับวิทยุโทรทัศน์ สินค้าเกษตร เช่น ข้าว น้ำตาลทราย ที่สำคัญ อินโดนีเซียเป็นประเทศนำเข้าน้ำตาลทรายรายใหญ่อันดับหนึ่งของเอเชีย ด้วยปริมาณนำเข้าน้ำตาลทรายเฉลี่ยสูงราว 2.1 ล้านตันต่อปี ตลาดน้ำตาลทรายในประเทศอินโดนีเซียจึงมีความน่าสนใจ การผลิตน้ำตาลทรายในประเทศอินโดนีเซียไม่เพียงพอต่อการบริโภคภายในประเทศ ด้วยปริมาณการผลิตเฉลี่ยเพียงปีละ 2.7 ล้านตันในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา ขณะที่การบริโภคเฉลี่ยสูงถึงปีละ 4.8 ล้านตัน ส่งผลให้อินโดนีเซียต้องพึ่งพาการนำเข้าน้ำตาลทราย ขณะที่พื้นที่ปลูกอ้อยของอินโดนีเซียน้อย เนื่องจากจำนวนประชากรเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้มีการก่อสร้างบ้านเรือนและถนนในพื้นที่ปลูกอ้อย ความต้องการบริโภคน้ำตาลทรายของอินโดนีเซียมีแนวโน้มขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ตามอัตราการขยายตัวของอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มที่เติบโต ขณะที่จำนวนประชากรของอินโดนีเซียก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นด้วย ไทยมีศักยภาพในการผลิตน้ำตาลทรายสูงและเชี่ยวชาญด้านการส่งออก โดยสามารถผลิตได้ทั้งน้ำตาลทรายดิบ น้ำตาลทรายขาว และน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ สอดคล้องกับความต้องการของผู้ประกอบการและผู้บริโภคในอินโดนีเซีย และปัจจุบัน ประเทศไทยกลายเป็นผู้ส่งออกน้ำตาลรายใหญ่อันดับ2ของโลก เพราะการผลิตน้ำตาลทรายได้คุณภาพ และเป็นที่ยอมรับในตลาดโลกและเอเชีย รวมถึงอินโดนีเซียด้วย ประเทศไทยอยู่ใกล้อินโดนีเซีย ส่งผลให้มีความได้เปรียบผู้ส่งออกน้ำตาลรายอื่น ไม่ว่าจะเป็นอินเดีย ออสเตรเลีย และบราซิล ทั้งในด้านการผลิตและต้นทุนการขนส่ง สต็อกน้ำตาลทรายในประเทศอินโดนีเซียอยู่ในระดับต่ำ รองรับความต้องการได้เพียง 3-5 เดือน ทำให้อินโดนีเซียจำเป็นต้องเร่งนำเข้า เพื่อเพิ่มสัดส่วนน้ำตาลทรายในสต็อก โดยเฉพาะน้ำตาลทรายดิบ ซึ่งคาดว่าจะมีการนำเข้าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง คิดเป็นสัดส่วน 70% ของปริมาณการนำเข้าน้ำตาลทรายทั้งหมด การปลูกอ้อยของเกษตรกร เกษตรกรนิยมปลูกอ้อยในบริเวณพื้นที่ราบ น้ำไม่ท่วมขัง ซึ่งฤดูปลูกอ้อยที่เหมาะสมจะแบ่งตามเขตพื้นที่ที่ใช้ปลูกอ้อย ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็น2เขต เขตชลประทานจะปลูกในช่วงระหว่างเดือนมกราคมถึงพฤษภาคม เขตน้ำฝน สามารถปลูกได้2ช่วงคือ ต้นฤดูฝนตั้งแต่เดือนเมษายนถึงมิถุนายน ปลายฤดูฝน ตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงธันวาคม นิยมปลูกในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคเหนือบางพื้นที่ กระบวนการผลิตน้ำตาลจากอ้อย กระบวนการในการผลิตน้ำตาลทรายดิบสามารถแบ่งได้เป็น 5 ขั้นตอนดังนี้ กระบวนการการสกัดน้ำอ้อย ทำการสกัดน้ำอ้อยโดยผ่านอ้อยเข้าไปในชุดลูกหีบ และกากอ้อยที่ผ่านการสกัดน้ำอ้อยจากชุดลูกหีบชุดสุดท้าย จะถูกนำไปเป็นเชื้อเพลิงเผาไหม้ในเตาหม้อไอน้ำ เพื่อผลิตไอน้ำมาใช้ในกระบวนการการผลิต น้ำอ้อยที่ได้ทั้งหมดจะเข้าสู่กระบวนการทำใส เนื่องจากน้ำอ้อยมีสิ่งสกปรกต่างๆ จึงต้องแยกเอาส่วนเหล่านี้ออกโดยผ่านวิธีทางกล น้ำอ้อยที่ผ่านการทำใสแล้ว จะถูกนำเข้าสู่ชุดหม้อต้ม เพื่อระเหยเอาน้ำออกประมาณ 70% โดยน้ำอ้อยข้นที่ออกมาจากหม้อต้มลูกสุดท้าย เรียกว่าน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมที่ได้จากการต้มจะถูกนำเข้าหม้อเคี่ยวระบบสูญญากาศ เพื่อระเหยน้ำออก จนน้ำเชื่อมถึงจุดอิ่มตัว น้ำเชื่อมที่ได้จากหม้อปั่นละลาย จะถูกนำไปละลายอีกครั้ง เพื่อละลายผลึกน้ำตาลบางส่วนที่ยังละลายไม่หมดจากการปั่น ผลึกน้ำตาลที่ได้นี้จะเป็นน้ำตาลรีไฟน์และน้ำตาลทรายขาว ผลึกน้ำตาลรีไฟน์และน้ำตาลทรายขาวที่ได้จากการปั่นก็จะเข้าหม้ออบ เพื่อไล่ความชื้นออกแล้วบรรจุกระสอบหรือจัดเก็บไว้ในไซโล เพื่อรอจัดส่งให้ลูกค้าต่อไป การขนส่ง ด้วยคุณลักษณะเฉพาะของการขนส่งสินค้าทางน้ำหรือทางเรือที่เหมาะกับการขนส่งสินค้าที่มีปริมาณคราวละมากๆ น้ำหนักเยอะและต้องการต้นทุนต่ำ แม้ว่าจะเป็นรูปแบบการขนส่งที่เหมาะกับทุกประเภทธุรกิจ แต่ในทางกลับกัน เวลาของการได้รับสินค้านั้นย่อมใช้เวลามากตามไปด้วย ในการกระจายน้ำตาลสู่ผู้บริโภคมี2รูปแบบคือ 1. โรงผลิตอาหาร เพื่อนำน้ำตาลมาเป็นสารให้ความหวานกับอาหารต่างๆ และทำการส่งอาหารเหล่านั้นให้กับตัวแทนจำหน่ายเพื่อจำหน่ายสินค้าให้กับประชาชนต่อไป 2. บรรจุในบรรจุภัณฑ์ขนาดต่างๆ แล้วส่งไปยังตัวแทนจำหน่ายเพื่อจำหน่ายสินค้าให้แก่ประชาชนต่อไป โดยอาจอาศัยช่องทางของมาตาฮารี ห้างสรรพสินค้าชื่อดังของอินโดนีเซีย ซึ่งมี 116 สาขาทั่วประเทศ และมาตาฮารีมีแผนที่กำลังจะขยายธุรกิจไฮเปอร์มาร์เก็ต ซึ่งเน้นขายสินค้าอุปโภคบริโภคเป็นหลัก ระบบโลจิสติกส์และการขนส่ง สำหรับอินโดนีเซียเป็นประเทศหมู่เกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลก และครอบคลุมพื้นที่มากกว่า 5,000 กิโลเมตร ดังนั้นการจะทำให้การขนส่งและการจัดจำหน่ายสินค้าในประเทศมีประสิทธิภาพหรือราคาถูกจึงเป็นเรื่องท้าทายมาก
Audio Jungle.
นอกจากนั้นประชากรในประเทศกว่า 240 ล้านคน อาศัยกระจายกันตามหมู่เกาะ โดยประมาณ 60% อาศัยอยู่บนเกาะชวา และที่เหลือ 40% อาศัยกระจายอยู่บนเกาะ 6,000 เกาะ ทั้งนี้ถึงแม้ว่าอินโดนีเซียมีท่าเรือที่สำคัญ 25 แห่ง และสนามบินระหว่างประเทศ 27 แห่ง แต่ศูนย์รวมการขนส่งในประเทศและต่างประเทศ ก็ยังคงเป็นเมืองหลวงของประเทศ ซึ่งก็คือกรุงจาการ์ตา
Audio Jungle.